คนมาเราก็ต้องตี
มึงอย่าตีเลงเดี๋ยวกูซูลิง
<laughs> นี่คือจอมยุทธเด้
Welcome back to MLG News.
ยินดี
ยินดีต้อนรับกลับมาที่
Today, we have
MLG วันนี้เรามีข่าวลือ
Brady's birthday.
วันนี้เป็นวันเกิดของแรป
เป็นวันเกิดของแรปเปอร์
เบอร์เหรอ
Wish her a happy
ลิวแกนี่
อ๋อเป็นวันเกิดของคุณยาย
birthday, she's 68 years old.
อยากให้เธอสุขสันต์วันเกิด อายุ 68 ปี ก็คือวันเกิดคุณยายแต่เราลืม มันเป็นวันเกิดของคุณยายนะครับ แต่ว่าเราลืมนะฮะ
คุณยายเราเป็นแรปเปอร์
เอาดี
ใช่
ยิดเช่คุณยายเป็นแรปเปอร์ โทรศัพท์มาครับ คุณหลานหลานครับคุณยายว่ายังไงครับฉันกำลังมาที่บ้านของคุณ
ฉันกำลัง
เจอกันเร็วๆนี้ น้องสาวน้อย ผมเป็นผู้ชายครับยาย หยิบอุปกรณ์จากร้านค้าตามถนน 4 ชิ้น
ทำถนน
อุปกรณ์อะไรวะ โอ้โห ใครมาขี้ไว้ตรงนี้ไว้ในก้อนเบ้อเร่อเลย นี่ไงร้านค้าในท้องถิ่น อ๋อ เราต้องซื้อของให้คุณยาย 4 ชิ้น
เราต้องทำเค้กวันเกิดให้คุณยาย
หรอ ทำเค้กวันเกิด
ใช่
จ่ายเงินแคชเชียร์ สุดชิง กลับไปที่บ้าน
300 บาทเอง
Let's go ครับ กลับไปที่บ้านครับผม ตอนนี้คุณยายกำลังจะมา เราจะมาสุขสันต์วันเกิดคุณยายกัน คุณยายเราอายุครบ 68 ปีแล้ว เอาละเราแค่ต้องตั้งค่าเท่านั้น ตั้งค่าอะไรวะ เราต้องทำเค้ก ยายจะต้องรักสิ่งนี้อย่างแน่นอน Happy birthday to you เราต้องการจัดสถานที่แห่งนี้
เวลา
ตั้งค่าปาร์ตี้ เปลี่ยนโปสเตอร์
โปสเตอร์อะไร
โปสเตอร์ตรงนี้ โอเค เราจะมาเปลี่ยนโปสเตอร์กันครับ ปึ๊บ เปลี่ยนเป็น Happy Birthday Roblox
ตัง
นี่ไงคุณยายมาแล้ว คุณยายกูแม่งแรปโยมาเลย
ดี โย่
Yo what's up
อ่า
What's up, bro?
โอ้โห นี่คุณยายกูเหรอเนี่ย
What's up
เอาดี คุณยายกูทำไมดีดจังวะ ยายมาตรงนี้ครับ เค้กอยู่ตรงนี้ครับ เค้กอยู่ข้างหลังครับยาย เค้กไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับยาย หันหลังก่อนครับ เราต้องทำอะไรวะแบ่งเค้ก
แบ่งเค้ก
เอาเค้กไปกินคุณยาย ผมทำให้ ฉันจะโพสต์สิ่งนี้ในเรื่องราวของฉัน โอ้ ยายเล่น IG ด้วย โคตรทันสมัย เค้กนั้นอร่อยมาก ตอนนี้คุณไม่รังเกียจฉัน ฉันจะมีคอนเสิร์ต อะไรวะ คุณยายหมายถึงอะไร คุณยายหมายถึงจะเปิดคอนเสิร์ตอยู่ที่นี่เหรอ หรือยังไงวะ แล้วเราต้องทำอะไรในตอนนี้
หัวยาย
อะไรเนี่ย ข่าวล่าสุด
ล่าสุด
Rapper Lil Granny posted about a cake.
แรปเปอร์โดแกรนนี่
She mentions, "I love this cake so much.
โพสต์เกี่ยว กับ อ๋อ เธอกล่าวถึงฉันรักเค้กนี้มาก
10 out of 10. The person who made this cake lives in Robloxian Road."
ฉันชอบเค้กที่หลาน ทำให้ฉัน คนที่ทำเค้กอาศัยอยู่ในนี้แหละ ก็กูนี่แหละ แล้วใครกดออดวะ เปิดหน่อยเปิดหน่อยใครเนี่ย สวัสดีครับคุณเป็นใคร
Hey, I want your famous cake.
เฮ้ย ฉันต้องการเค้กที่มีชื่อเสียงของคุณไม่นั่นเค้กของคุณยายผมคุณจะเอาไปทำไมฉันต้องเตรียมพร้อม
ไม่เข้า
หลายคนจะมาเอาเค้กนี่เราต้องอ๋อเราต้องห้ามให้คนมาเอาเค้กใช่ปะ
อ๋อ
ใช่
เราต้องไปเอาไม้กระดานจากถนน อยู่ตรงไหนวะ
ตรงนี้ ได้ละ
อ๋อได้แล้วโอปอหยิบมาแล้วค้อน เอาสรุปค้อนหรือไม้กระดานเอาแล้วทำไมประตูปิดไม่ได้วะอ๋อเราต้องตอกหน้าต่าง ใช่ไหม โอเค แล้วก็ตรงนี้เรียบร้อย
เฮ้ย
แล้วทำไมไม่ตอกชั้นล่างวะชั้นบนสุดพร้อมแล้ว ต่อไปต้องเป็นชั้นล่างเหรอ เอ้าชิบหายแล้ว
เอ
ทำไมมึงไม่ตอกชั้นล่างก่อนวะไอ้เหี้ย มึงนี่แม่งโคตรโง่เลย แล้วมึงไปตอกชั้นบนก่อนชั้นล่างมันก็เข้าได้ดิ
ปลาขี้ใส่ปลาขี้ใส่
ใครจะมาปีนเข้าบ้านชั้นบนก่อนวะไอ้สัสมันก็ต้องมาชั้นล่างดิ มันเหมือน map ที่เราเล่นอะยิบไอ map คุณครูอะ
อ๋อ
ถ้าครูไม่มาเราก็เอ้ยถ้าครูมาแล้วเราไม่เรียนเราก็จะตายอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออมันก็แนวเดียวกันนั่นแหละอ๋อเราต้องตีเราต้องตีเราต้องตีคนอ๋อเราต้องช่วยกันช่วยกันคนมาเราก็ต้องตี
มึงอย่าตีเลงเดี๋ยวกูซูลิง
<laughs> อย่าซีเลงเดี๋ยวซูลิงน่าจะมีแค่ชั้นล่าง หรือเปล่าเอ้ากูตายอ๋อก็คือที่กูตายเมื่อกี้เพราะว่าพลังงานหมดหลายพันคนที่จะมาเอาเค้กของฉันไปและฉันต้องหยิบค้างคาว
เอ้า
เหือแตก
ค้างคาวเฮินเฮา นี่คือจอมยุทธเด้ พร้อมสู้หลิงแล้วครับเฮ้ยดูช่วยกันหน่อยดูช่วยกันหน่อยเฮ้ยกินน้ำด้วยกินอาหารด้วย
เฮ้ยไฟจะหมดไฟจะหมด
อะไรเนี่ยใช่ไม่ใช่อะไรเนี่ย
ตาย
ตายกันเหรอ
ข้อล่อเลย
อ๋อพวกเจ้าพากันตายแล้วข้าจะอยู่อย่างไรไปเอาน้ำไปเอาน้ำไปเอาน้ำ
ก็ไม่บอกน้องว่าน้ำอยู่ตรงนี้
ก็นึกว่ารู้ไง
ผมก็ขาดน้ำตายข้อล่อเลยข้อล่อนะข้อล่อนะ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ข้อล่อข้อล่อ
กิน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  ทันเว้ยเติมไฟหน่อยกูไล่ตีพวกมึงจะถึงตี 3เลยเหี้ยยังไม่พากันไปไหนเลยมึงเอาไปเถอะเค้กอ่ะเอาแล้วกูหยิบขี้มาทำไมเนี่ย ไอ้สัสเติมถ่านหน่อยถ่านจะหมดแล้วไปเอาน้ำก่อน ตอนนี้ตี 4ครับ ใกล้จะ6 โมงแล้วตอนไหนมันจะ6 โมงสักทีวะเนี่ยเอาตี 5แล้วถ้าอยากโดนซีเลงก็เข้ามาอย่าซีเลงเอาเฮ้ยเหี้ยเดี๋ยวซูลิงพลังงานจะหมดพลังงานจะหมดลืมดูลืมดูไปกินน้ำก่อนไอ้เหี้ย
ข้อล่อข้อล่อ
ทันหรือเปล่า ทันทันทันแล้วก็ลงไปเติมไฟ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  เรียบร้อยครับมาแล้วก็ตรงไหนตรงไหน
เฮ้ยตรงนั้น
ตรงนี้มีตรงนี้มีตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
เหลืออีกห้า
แล้วก็ตรงนี้อีกตอนไหนมันจะ6 โมงสักทีวะกูเหนื่อยแล้วนะเนี่ย
เออ
ในที่สุด6 โมง
หกชั้น
I've heard some reports of a guy beating.
อะไรเนี่ยตำรวจฉัน ได้ยินรายงานแล้วกูอ่านไม่ทันฉันมาที่นี่เพื่อหยุดมันก็คือมาหยุดคนที่จะมาเอาเค้กไอ้แสบแม่งยายกูโคตรดังเลยโพสต์ลงโซเชียล
I'm here to put a stop to that. You do the crime,
คนอยาก กินเค้กคุณยายเต็มเลยฉันเป็นหนึ่งในคนเหล่านั้นฉันเป็นแฟนของ
I was one of those I hope you learned your lesson.
คุณกูไม่ได้ชอบผู้ชายและกูไม่ได้คบกับมึงด้วยกูไม่ใช่เกย์ไม่เอื้อ
แล้วเราจะเพื่อ
ไอสัตว์ตำรวจตุ๋ยกูเอาแล้วครับเป็นยังไงกันบ้างก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมนะครับสำหรับวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ See you again.